สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม มาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันยังไง <laughs> ลืมมื้อลืมเว็นพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ โอ้ ริมโขง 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 บ้านน้ำพุครับพี่น้องครับ ตำบลโพธิ์ไทรครับ กำลังเดินทางพี่น้องครับ ลืมมื้อลืมเว็นนะพี่น้องเอ้ย จักมื้อใด <laughs> หยุดหลายครับ เฮ็ดแต่เวียก มื้อนี้มาเลาะแคมของพี่น้อง มาเบิ่งสวนบักหุ่ง สวนใหญ่บ่เหรอ
บ่
มาเอาบักหุ่งไปตำก่อนพี่น้อง บักหุ่งเหิมครับ เอาไปตำกินตอนเที่ยงครับ ยิงยามแลงๆ อุ้ย บรรยากาศแคมของครับ ขวามือบ่
ซ้ายมือ
ซ้ายมือครับ ซ้ายมือ ซ้ายมือ
เข้าพุ้นก็ได้ เข้าพี้ก็ได้ ได้เบิด
เอาข้าวมาสีพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาข้าวมาสีก่อนครับ เอาข้าวมาสีก่อนครับ โอ้ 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 บรรยากาศริมโขงพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับ โอ้ ใส่บักหุ่งหน่อยใส่ ไอ้ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านริมโขงครับ โอ้ย มาคือเครือปลูกเองบ่ครับนี่นะ โอ้ พี่น้อง ปลูกบักเครือ ตะสะออน หลายตัวอยู่ครับ มึงเนี่ย <laughs> บักหุ่งหน่วยบักใหญ่หนึ่ง บักเอฟส่ำหัวนี่ โอ้ ต้นน้อยๆ ดกดีเนาะ ดีแล้วครับเด้อ แป๊บหนึ่ง เอา เทื่อมันเทื่อบักหุ่งเนี่ย <laughs> หน่วยใหญ่ดิ
อันนี้หน่วยหนึ่ง ย่านแฮงย่านตกมันผ่าลง
เฮ้ย มันต้นน้อยๆ มันหน่วยแบบเต็มต้นอยู่มึงเนี่ยนะ โอ้ บรรยากาศดีขนาดเด้ยามมื้อเช้า หลังบ้านก็มีกอไผ่บาด
เออ ค่ำไม่ได้ ลูกน้องก็ค่อยๆ บ่คุ้มก็บ่ได้อีก งานบ่เดิน ผู้อื่นเขาโลดบ่ต้องมาคุ้มปานนี้ว่ะ บ่โพด
โอ้ เดี๋ยวเด้อ <laughs> บรรยากาศเช้าๆ วันนี้ครับผม โม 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 บรรยากาศบ้านริมโขงครับพี่น้อง อุ้ย ลมเย็น เย็น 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 ลมบ่ มันลมหน่อยมื้อนี้ ลมบ่หลายครับมื้อนี้ครับ นี่ เส้นนี้พุ้นละพี่น้องครับ ไหลไปทางวัดตาไคร้พุ้นละครับ บ้านหนองหล่มครับ เส้นริมโขง ขึ้นบนนี่ก็ไปทางอำเภอดอนตาล บ้านนาตาลพุ้นละครับ อำเภอดอนตาลเฮา ริมบ้านผมเอง โอ้ แดดอ่อนๆ ยามมื้อเช้า แต่ว่าบ่ลมบ่แฮงครับ ลมจักหน่อย อากาศกำลังดี เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกัน เนี่ย เข้าบ้านเพิ่นบ่ได้ครับ แต่บ้านเพิ่นติดริมโขงเลย เพิ่นเฮ็ดบ้าน บ้านริมโขง บรรยากาศบ้านท่าพี่น้อง ก็สิมีเป็นนั่นคล้ายๆ คือทางวิ่งทางเดินครับ ทางย่าง เพิ่นเฮ็ดไว้ ขึ้นฮอดเทิงพุ้นเนาะ ไหลฮอดเทิงพุ้นแหละครับ เนี่ย แต่เมื่อคืนบ่รู้ว่ามีงานหยังครับ เพราะว่าตรงข้ามไปนี่ก็เป็นบ้านหาดพี่น้อง เห็นเป็นจุดพลุจุดหยังอยู่ น่าจะเป็นบุญหรือหยัง หรืองานหยังสักอย่างนี่ครับ บ้านเพิ่นสวยดี ขออนุญาตเด้อครับเด้อ บรรยากาศดีครับ ดินทางนี้อุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้อง ดินโขงปลูกหยังก็งามครับ ปลูกผักปลูกอิหยังก็ขึ้นดี ปลูกกล้วยปลูกบักหุ่งหยังหน่วยใหญ่ โอ้ย กับดินแคมห้วย ดินริมห้วยครับ ห้วยก็ดินดีเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกหยังก็งามครับ โอ้ บ้านเพิ่นสวยดีครับ บ้านอยู่ติดโขง <laughs> แม่เพิ่นว่า แม่เพิ่นเลาก็สิสงสัยมันเฮ็ดหยังบักนี้เด้อวะ <laughs> เออ เออ บ้านลุงเลาครับ มาเอาบักหุ่งเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ ยามมื้อเช้า แลงๆ มาแฮ่งสิคักเลย ลมน่ะ จักหน่อยลมก็มาแล้วพี่น้อง เอ้ย เสียงนกเสียงกาพี่น้อง บรรยากาศมันดีอีหลีเลยครับ นำบ้านเฮานี่ อู้ ลมกำลัง ลมเย็นๆ ครับ ตรงไปบ้านท่าไคร้ บ้านหนองหล่ม บ้านโคก บ้านดงหมดแล้วพี่น้อง เป็นบ้านสวนเพิ่นครับ ที่หลังงามๆ เด้ หลังสวยๆ เลย คลิปนี้พาพี่น้องมาย่างเลาะในริมโขง มาเบิ่งบ้านสวนครับ แต่บ่แม่นบ้านเฮาดอก ขออนุญาตเด้อ <laughs> เออ อุ้ย ธรรมชาติดีขนาดพี่น้อง เนี่ย เพิ่นเฮ็ดสวนเลี้ยงงัว โอ้ย มีตัวใหญ่ เออ แน่พวกเนี้ย เพิ่นเฮ็ดปลูกคล้ายๆ คือเกษตร อัน บ้านหนองนา สวยดีครับ โอ้ย พี่น้อง หมากดินไม้ครับ สะออนดี หมากดินไม้ดินฝางเนี่ย อุ้ย เนี่ย มึงเนี่ย <laughs> หมากดินไม้นี่ หมากดินฟ้าเด้พี่น้องเนี่ย โอ้โห ดกขนาดเลย เนี่ย นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย มึงเนี่ย เต็มต้นอยู่ แต่สะออน เนี่ย เผาแล้วพี่น้องเนาะ กับกินจ้ำแจ่ว มื้อนั้นได้กินอยู่มื้อนั้นครับ ยายมันเผาให้กิน โอ้ย แต่ว่าซังครับ ซังอย่างเดียว แข้วบ่ดี ย่ำ โอ้ย แค่ซั่นนั้น <coughs> บ่ต้องเผาก็ได้ เผาจักหน่อยพี่น้อง อุ้ย ต้นมะขี้หูดครับ ใบมะกรูด โอ้ย ดกดีขนาดเด้อพี่น้อง แต่ว่าดินโขงมันอุดมสมบูรณ์ครับ ปลูกอิหยังก็งาม ปลูกอิหยังก็ขึ้นดีครับ เนี่ยครับ โอ้ สะออนเนาะ บักดินไม้ บักดินฟ้าเฮานี่ ครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ บ้านสวน บ้านนา บ้านริมโขงครับ มาเอาบักหุ่ง มาเบิ่ง มื้อนี้ว่ามาตามหาวัตถุดิบครับ เอาไว้กินในตอนเที่ยง นี่ แต่สะออนบักดินฟ้า คักขนาดเลย เต็มต้นอยู่ <laughs> ครับผม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามนะครับผม ช่องบักหล่าลูกกกพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดนิ้วโป้งมืออันยกขึ้นให้เด้อพี่น้องเด้อ กดเทื่อเดียวเด้อพี่น้อง กดสองรอบมันสิออก ฝากกดไลค์ให้แหน่ครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำครับ ครับผม เอาไว้พบมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ